สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะทางช่อง
ครับ
YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์
ครับผม
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ
ครับ
พี่โจแล้วก็น้องเอิร์ธค่ะ
ครับผม
วันนี้เราจะมารีวิว CAT312F นะคะ มีเจ้าของหรือยัง
มีแล้วครับน้องมีผัวแล้วพี่น้องป้องไป
นะคะน้องมีเจ้าของไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้ก็เป็นของทีมงานนายแหยมนะคะต้องขอ
ครับ คันนี้จะเดินทางไปไหนครับคันนี้จะเดินทางไปไหนเอ่ย
ไปบางบอนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอิร์ธกับพี่โจจะทำการเดินทางไปจัดส่งให้ถึงหน้างานเลย
ไปบางบอนนะครับ ดูพี่น้องใกล้ๆไปครับใกล้ไปไกลไม่ต้อง
นะคะใกล้ๆไป จ้าใกล้ๆใกล้ๆไปไกลๆไปเลย <laughs> นะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคันนี้อย่างที่บอกไป
ครับ
มีเจ้าของไปเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ครับผม
ทีมงานนายแหยมมากๆ ที่ไว้ใจเลือกซื้อรถขุดนำเข้าจากญี่ปุ่นกับบางนาแทรคเตอร์ของเราค่ะ
ครับผม
ราคาค่าตัวของน้อง 312F คันนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่โจ2 ล้านบาทถ้วน นะคะ2 ล้านบาทถ้วน เดี๋ยวเราจะให้พี่โจไปดูว่า 312F รุ่นใหม่ไฟแรงในราคา 2 ล้านบาท
ครับ
คุณลูกค้าได้อะไรจากบางนาแทรคเตอร์ไปบ้างนะคะ
ครับผม ครับวันนี้ก็เราได้มีโอกาสนะครับมารีวิวสินค้าก่อนที่จะทำการจัดส่งนะครับตัวด้านหลังของเรานี้นะครับเป็น 312F นะฮะกับราคาค่าตัวอยู่ที่2 ล้านบาทถ้วนนะครับอันนี้ขอแจ้งราคานะครับอันนี้เป็นราคาก่อนแวตเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับอันนี้คุณลูกค้าได้ทำการจัดไฟแนนซ์นะฮะเรามีไฟแนนซ์ไว้บริการท่านนะครับมากมายหลายบริษัทหากท่านต้องการแบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลบริษัทนะครับหรือเป็นชาวไร่ชาวนา
บุคคลธรรมดา
บุคคลธรรมดาบริษัทนะครับหรือว่าจะเป็นระบบเกษตรกรเรามีให้นะครับก็อยากได้แบบไหนสเปคแบบไหนครับติดต่อสอบถามมาได้ส่วนคันนี้
ค่ะ
312F กับราคาค่าตัวอยู่ที่2 ล้านบาทครับมาดู2 ล้านบาทถ้วนนี้คุณลูกค้าได้อะไรจากเราไปนะที่แน่ๆทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านจะได้รับแมคโคร1คันจากเราไป
แน่นอนค่ะอันนี้
นะครับสวยสดงดงามเพราะเราทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมดนะครับตัวนี้ ใบแท็ก70 เซนนะครับตัวนี้เป็นใบแท็กเก่าญี่ปุ่นเลยนะครับอันนี้เป็นแท็กใหญ่มาแล้วครับถาดวางรองเท้าเราใส่ให้ครับตะแกรงกระจกช่องวางเท้าเราทำใส่ให้ไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งเราทำติดตั้งให้ท่านนะครับแล้วก็เช่นเคยครับสีสันสวยงามแบบนี้คือทำให้ท่านใหม่หมดเลยนะฮะก็พูดง่ายก็คือขัดสีสวีวันนะฮะยังกับบินมาแต่เกาหลีพี่น้องนะครับระบบของเหลวครับมีน้ำมันตัวเดินเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่น้ำมันสวิงเปลี่ยนถ่ายท่านใหม่ครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายท่านใหม่ครับน้ำมันโซล่าล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนถ่ายให้ท่านส่วนน้ำมันไฮดรอลิกนะฮะถ้าทีมช่างเราตรวจสอบดูแล้วนะครับยังได้ระบบมาตรฐานนะครับคุณภาพยังเต็มร้อยจะใส่น้ำมันไฮดรอลิกเก่าแต่เราทำการเปลี่ยนระบบไส้กรองให้ท่านล้างถังไฮดรอลิกให้ท่านใหม่นะครับก็พูดได้ว่าใช้กันแบบยาวๆส่วนซีลกระบอกครับรุ่นนี้มาทั้งหมดอยู่4กระบอกนะครับเราทำการเปลี่ยนถ่ายให้ท่านเสร็จเรียบร้อยในกรณีกระบอกไหนที่รั่วชำรุดเสียหายครับเราเปลี่ยนให้ท่านใหม่ครับส่วนกระบอกไหนที่ยังดีสวยสดงดงามใส่อย่างเดิมไปของแท้
นะคะ
ย่อมใช้ดีเสมอนะครับส่วนบูชสลักทุกจุดไม่ว่าจะเป็นโคนบูม นะครับตูดกระบอกยกนะฮะกลางบูมนะฮะบูมต่ออาร์มนะครับโคนกระบอกกลางนะครับปลายกระบอกกลางนะครับแล้วก็ชุดบุ้งกีนะครับทำการเสริมชิมให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยถ้าสลัก หลวมเปลี่ยนสลักพร้อมบูทนะครับถ้าตรงไหนบูทหลวมเปลี่ยนบูทพร้อมสลักครับผม
ครับผมนะคะ
โอเคไหมครับ
โอเค
ส่วนบุ้งกีนะครับตัวนี้เป็นบุ้งกีรุ่นใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปทรงคล้ายๆกันกับตูดแมงป่องนะครับถ้าบ้านผมก็ตูดไม่งอดนะครับผมจะไม่งอดจะบละ
รู้จักจ้า
ไม่งอดที่มันมีหางงอดหน่อยไหม
ใช่ค่ะแมงป่องนั่นแหละแมงป่องนะคะ
นะครับ น้องแมงป่อง ถ้าวันนี้ก็จะเป็นบุ้งกีรุ่นใหม่นะครับตัวนี้เห็นว่ารูปทรงแบบนี้ตักเต็มๆนะครับอุ้มนี่ได้ 0.62 เด้อพี่น้อง นะครับถึงว่าเล็กๆแบบนี้เขาออกแบบมาดีคือเวลาเราขุดปะทะ มันจะไม่โดนตรงตูดนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะเป็นแบบนี้ นะครับก็จะเป็นทรงคล้ายๆกับตัวนั้นถ้ารุ่นเก่าจะเป็นทรงแบบนั้นนะครับแล้วเวลาท่านขุดปุ๊บนะครับตูดเขาจะปะทะ นะครับอันนี้รุ่นใหม่มาเขาก็เลยตัดตูดออกนะครับเพื่อลดแรงปะทะนะครับก็จะตูดก็จะไม่ค่อย
มีความแตกต่าง
สึกเท่าไหร่นะฮะหน้าอาร์ม เสริมให้ท่านนะครับนี่เสริมทุกคันนะครับ
เช่นเคยนะคะทุกคัน
เสริมหน้าอาร์มเฟรมก็เสริมให้ใหม่ นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูตรงเฟรมกันหน่อย
นี่ เฟรมนี้เราเสริมให้ท่านใหม่นะครับส่วน โรลเลอร์นะครับถ้าลูกไหนแตกชำรุดเสียหายเปลี่ยนให้ท่านใหม่นะครับเคลียร์นะครับเปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยถ้าในกรณีที่ว่าชำรุดเสียหายหรือว่าไม่หมุนนะครับส่วนระบบภายในแต่ ระบบภายในนะฮะอันนี้เราไม่ได้พ่นเด้อนี่ระบบภายในก็ เดิมๆครับแล้วก็แบตเตอรี่ เป็นของ Caterpillar ติดมาจากตัวรถเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศ เราก็เปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับหม้อน้ำล้างใหม่นะครับเรื่องระบบความร้อนหายห่วงครับนี่ เพราะว่าน้องเขาเป็นรุ่นใหม่เป็นหม้อน้ำที่สูงนะครับแล้วก็กว้างแล้วก็จุดระบายความร้อนได้ดีกว่าสีสันทำให้ท่านใหม่ครับสติกเกอร์ด้านหลัง Caterpillar เป็นสติกเกอร์ 3M อย่างดีพร้อมกับโลโก้บริษัทบางนาแทรคเตอร์นะครับอันนี้เราก็ติดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย นี่แล้วก็ฝั่งทางด้านของปั๊มไฮดรอลิกครับ เจาะแผงท่านใหม่นะ นี่เราเจาะให้ท่านใหม่ครับ
อันนี้เราเจาะเพิ่มให้นะคะ
ตอนนี้เราเจาะเพิ่มให้ครับเพื่อระบายความร้อนนะครับก็คือลมมีเข้าก็ต้องมีออกว้าว เบิ้งปั๊มเอิร์ดเบิ้งปั๊ม 312F เบิ้งดังได นะครับระบบต่างๆนะครับนี่ ยังไม่มีรอยถอดนะครับดูดิ ครับยังมีการ mark หรือว่าการตรวจสอบของระบบ QC ของเขานี่ นะครับนี่น้ำมันไฮดรอลิกใสแก้วครับนี่ สวยๆครับนี่
ไหนน้องน่ะอ๋อ
เห็นไหมน้องเห็นไหม
น้องไม่เห็น โอเค
นี่ สวยๆแบบนี้ก็คือไฮดรอลิกสวยงาม
โอเคค่ะ
นะครับแล้วก็กรองต่างๆเราเปลี่ยนให้ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นกรองไพลอตนะกรองน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็กรองโซล่าเปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย
คันนี้ปั๊มมาสวยมากคุณผู้ชม
มาสวยครับมาสวยเพราะน้องเขายังไม่รุ่นใหม่ๆนะครับใช้งานมานี้น้อยกับ 312 F
F
สีสันทางนี้นะครับก็ทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย F กับตัว E แตกต่างกันที่ครับมีน้ำยา แอดบูนะหรือว่าน้ำยาพูสตาร์ทกันแล้วแต่ผู้ใดจะเรียกนะพี่น้องเนี่ยเขาจะไปเติมตรงนี้นะเห็นไหมครับก็จะมีบอกเลย นะครับ3 ลิตร 6 ลิตร 9 ลิตร
9 ลิตร 13 ลิตร
13 ลิตรถ้าเบิร์ดต้องพี่น้องต้องเติม13 ลิตรนะครับเขาจะมีเกจ
นะคะ
เขาจะมี ระดับบอกนะครับ
มี ระดับบอก
นะครับแล้วก็ มีอย่างอีกไม่มีแล้วดิ
มีภายในยังเหลือภายในนะคะ
ภายในโอ้ไม่อยากเปิดเลยไหม ไม่อยากเปิดเลยภายใน
เป็นยัง
เบิ่งเตี้ย
อู้เบาะยังสวยๆอยู่เลย นี่คือเบาะเดิมๆนะคะ
นี่บอกเดิมๆนะครับอันนี้มาสวยมากอุปกรณ์ภายในครับ
ข้างในช่างเราก็ทำการขัดทำความสะอาดให้
ใช่
ชั่วโมงการทำงานนะคะ ก็อยู่ที่ 5,215 ชั่วโมงเท่านั้น ฟิล์มแอร์ทำให้ใหม่หมดนะพี่โจเนาะฟิล์มที่ติดแบบรอบคันให้เลยแอร์ก็ล้างทำความสะอาดเย็นฉ่ำค่ะ
ครับผม ใช่แล้วนะครับ ใช่ฟิล์มนี้เป็นฟิล์มเกรดดีนะพี่น้องนะครับเรามองข้างนอกเข้ามานี่อาจจะดำมิดปิดปือนะครับแต่ถ้าเรามองข้างในออกไปนี่ใสแก้ว
โอเค
นะเป็นฟิล์มรุ่นใหม่ครับ อุปกรณ์ภายในนะครับ
เดี๋ยวพี่โจพาไปดูนะคะ
อุปกรณ์ภายในนะครับเราล้างทำความสะอาดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยเบาะตัวนี้ไม่ขาดนะครับลูกค้าอยากได้แบบกำมะหยี่ก็จัดกำมะหยี่ให้คุณลูกค้าไปนะครับอุปกรณ์ต่างๆใส่ให้แบบครบครันนะครับแบบสวยๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ
ค่ะ
อุปกรณ์ภายในงามแท้คันนี้นะครับมีสรูปเด้อครับมีส่วนกันความร้อนนี่ครับสรูปเปิด่ได้ครับนี่
นี นะคะ
ครับ 312F นะครับอุปกรณ์ภายในตกแต่งให้ท่านสวยสดงดงามนะครับก็ปิดให้ได้นะครับเป็นแบบ เคลื่อนยังก่อนนี้ฮะม่านรูดบ่
โอ้ยวาบาป
สรูป เคลื่อนยัง
เอาง่ายเป็นรถสปอร์ต
โอ้รถสปอร์ต
<laughs> สามารถกินลมชมวิวได้นะคะ
นะครับอันนี้สามารถปิดได้โอ้ยเว้ยเข้ากันนึกว่าแต่นั่นแล้วเว้ย นี่มันรูดเว้ยแม่นบ่ นี่ อุปกรณ์ภายในครับล้างทำความสะอาดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยครับเมนูเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้นะครับ นี่เดี๋ยวผมมาดู อึ๊บ นี่ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความร้อนของไฮดรอลิกอันนี้ความร้อนของหม้อน้ำนะครับระดับน้ำมันโซล่านะครับอันนี้น้ำเกนะฮะคือน้ำมันน้ำยาเอสบูหรือว่าน้ำยาบูสตาร์ทนะครับก็เราเติมให้ท่านเต็มนะครับมาตรฐานอันนี้ก็มองหลังแสดงผลปกติ นะครับ นี่ อัตราการเฉลี่ยนะครับ ก็จะมีวนครับ 5,213 ชั่วโมง นะครับก็จะเป็นเมนูภาษาไทยให้แล้วนะครับ การซ่อมบำรุง กับ ตัวนี้ก็จะมีไฟส่องสว่าง นี่ ครับแล้วก็มีเดินเต่ากระต่าย นะครับระบบอีโก้นะครับหรือว่าระบบประหยัดน้ำมัน นะครับ เดี๋ยวหมดประหยัด จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ แอร์นะครับ ก็ปรับ22ครับวิทยุ แสดงว่าเสาอากาศ ไม่เอาขึ้นนะครับ วิทยุมาใช้ได้นะครับ
ชมมารับฟังทางภาคเสียงของเรากันจากคุณไลฟ์นะคะรวมไปถึง
นะครับอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟเลน เราติดตั้งให้คุณลูกค้านะครับ เบาะอย่างบอกไปนะครับตัวนี้เป็นกำมะหยี่ครับสวยๆล้างซักทำความสะอาดให้ท่าน ตัวนี้เป็นกล่องฟิวนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองระบบให้ ท่านผู้ชม นะครับ ครับอันนี้เราเล่นกันอยู่ที่10เลยนะครับ มาลองระบบออโต้กันก่อนนะครับ ยกครับ อาร์มครับ มุกี้ครับ สวิงครับ ลุยเลย โอ้เสียงเงียบมาเลยครับขนาดเราผมเปิด ประตูนะครับนี่ อันนี้กับ 312F ครับทุกระบบเปลี่ยนถ่าย ให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยครับทุกระบบเซตให้ท่านนี่ เราจะมาลองระบบเต่ากระต่ายกันนะครับ เต่าครับ กระต่ายครับ กระต่าย อ้าว ลืมปิดไฟ
เป็นยังไง
เป็นแบบนิ่มๆ
นะคะสำหรับ 312F ก็อย่างที่บอกนะคะ คันนี้เราก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแท้ๆเลย
ใช่แล้วนะครับ
100% รวมไปถึงสินค้าทั้งร้านของบางนาแทรคเตอร์นะคะนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะกำลังมองหารถขุดคุณภาพดีๆ มีทั้งโรงซ่อมคอยบริการ แล้วก็มีทีมช่างคอย service นะคะ ก็ขอให้นึกถึงบางนาแทรคเตอร์ด้วย
ครับผม นะครับก็สำหรับคันนี้นะครับที่จะเดินทางไปยังบางบอน5นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะทีมงานนายแหยมมากๆเลยนะครับที่ครับไว้ใจกับบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราเป็นคันที่ 3 แล้วนะครับสำหรับทีมงานนายแหยมนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะพี่เบียร์มากๆนะครับพร้อมกับทีมงานทุกๆท่านนะครับแล้วก็พี่คนขับทุกๆคนนะครับที่คอยเป็นกระบอกเสียงนะฮะเชียร์นะให้ลูกพี่ได้มาจัด 312F จากบริษัทบางนาแทรคเตอร์อีก1คันนะครับสำหรับวันนี้กับผมเบาโจ้พร้อมกับน้องเอิร์ธนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราพบกันพรุ่งนี้ครับกับภารกิจจัดส่งเจ้า 312F
312F นะคะ
ที่
บางบอน
ครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ